โครงการเราเที่ยวด้วยกันได้มีการขยายต่อในเฟสที่ 3 นะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 64 จนถึงเดือนสิงหาคม 64 โดยเพิ่มจำนวนสิทธิ์ให้อีก 2 ล้านสิทธิ์ แต่ว่ามีการปรับเงื่อนไขและวิธีการใช้สิทธิ์เพื่อป้องกันการทุจริตนะครับ โดยจะปิดช่องว่างที่มีการทุจริตและมีการจับได้ไปแล้วก่อนหน้านี้หลายๆจังหวัดทั่วประเทศ เพื่อป้องกันการเข้ามาสวมสิทธิ์ หรือว่าการร่วมกันทุจริตนำส่วนต่างของเงินในโครงการไปแบ่งกันนะครับ ซึ่งถือว่าเข้าข่ายการฉ้อโกง และผู้ที่กระทำผิดไปก่อนหน้านี้รวมถึงผู้ที่จะมีการตรวจพบนั้นก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดนะครับ ตามที่รัฐบาลได้แจ้งเตือนไว้ก่อนหน้านี้ สำหรับโครงการเราเที่ยวด้วยกันในเฟสที่ 3 นะครับ ที่จะเริ่มพฤษภาคม 64 นี้ ก็จะมีการปรับเงื่อนไขหลายส่วนนะครับ เริ่มตั้งแต่การจองห้องพักนะครับจากเดิมเนี่ยต้องจองล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 3 วันนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นต้องจองล่วงหน้าอย่างน้อย 7 วัน นะครับ และก็การใช้จ่ายเงินนั้น ก็เป็นการใช้จ่ายเงินผ่านแอปเป๋าตังของผู้ใช้สิทธิ์ และแอปถุงเงินของทางโรงแรมนะครับ ก็จะมีการเพิ่มระบบการยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าเมื่อเช็คอินเข้าพักด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นั้นมีการ เรียกว่าร่วมกันทุจริตนะครับ ก็ต้องเพิ่มระบบการป้องกันให้เข้มงวดมากขึ้น รวมถึง e-voucher นะครับ คือเมื่อเราเข้าพักที่โรงแรมในจังหวัดไหนแล้วเนี่ย เราก็จะได้ e-voucher หรือว่า ส่วนลดร้านอาหารหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนั้นๆที่ร่วมโครงการ จากเดิมเนี่ยก็ได้ส่วนลด 40% นะครับ แต่ไม่เกินวันละ 600 บาท และในส่วนของวันหยุดก็ได้ถึง 900 บาท ก็ปรับให้เป็นได้ 600 บาทเหมือนกันทั้งหมด ทั้งวันธรรมดาและวันหยุดยาว รวมถึงจากเดิมนะครับก็ใช้สิทธิ์ได้ภายในจังหวัดของตัวเองด้วย ก็เปลี่ยนเป็นใช้สิทธิ์ได้เฉพาะข้ามจังหวัดเท่านั้น ก็คือถ้าท่านมีชื่ออยู่ในจังหวัดไหนนะครับ ใช้สิทธิ์ในจังหวัดนั้นไม่ได้นะครับ ต้องใช้สิทธิ์ข้ามจังหวัดเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นการปรับเกณฑ์เงื่อนไขและการขยายสิทธิ์สำหรับโครงการเราเที่ยวด้วยกันในเฟสที่ 3 นะครับ ซึ่งก็เพิ่มให้อีก 2 ล้านสิทธิ์ และก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 64 เป็นต้นไป แน่นอนหลายคนก็อาจจะบ่นว่า ใช้สิทธิ์การยืนยันตัวตนนั้นอาจจะยุ่งยากกว่าเดิมนะครับแต่ก็เป็นมาตรการที่รัฐบาลนะครับก็มีการปรับล่าสุดนะครับเพื่อป้องกันปัญหาการทุจริตเงินของโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ